ตรงภูเขา ลูกเนี้ย หลายปีก่อนหลวงตาอยู่ที่กุฏิ ยืนแกว่งแขนภาวนาอยู่ แกว่งแขนออกกำลังแบบ ไทเก๊กกันเนาะ แล้ว มองถึงเห็นภูเขา ขณะที่ภาวนาใจมันก็แวบไป ฟุ้งไปว่าภูเขาลูกนี้เขากำลังแบ่งเขตสัมปทานกันข้างหลังภูเขาตอนโน้นนะ แล้วป่าไม้ก็มายืนยันว่าข้างหลังไปเนี่ยหน่อยเดียวเนี่ยเขาจะระเบิดทั้งหมดหลวงพ่อได้แต่ข้างหน้านี่นะ ใจเราก็เสีย เราบอกลูกหลานให้ทำนุบำรุงตรงนี้จนสวยงามขนาดนี้ ในสระบุรีก็เป็นแห่งหนึ่งซึ่งเหลือแค่นี้ ที่สวยงาม ที่เป็นที่สงบใจก็เสียว่า ถ้าเขาทำจริงๆและทางการอนุญาต ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ตอนโน้นถ้าทางการอนุญาตตรงนี้ก็เต็มไปด้วยฝุ่นละอองเสียงคึก อึกกระทึกหมดเลยคนมาก็ไม่ได้สงบอยู่แล้วใจเราก็เสียแกว่งไปแกว่งมาจะทำยังไงหรือเราจะย้ายออกไปซะเลย หนีซะก่อนที่เรื่องมันจะเกิดอะไรอย่างเงี้ย เสียงของหลวงพ่อฤาษีพระคุณอาจารย์ พระคุณพ่อดังเข้ามาในใจบอกไอ้ คนฟุ้งซ่าน เนี่ยแกว่งเนี้ยท่านบอกให้ ชูมือไปอย่างนี้แล้วค้างไว้ เนี่ยนะมองไปที่ภูเขา แล้วมองไปที่มือตอบคำถามฉันสิว่าหงายมือขึ้นมา ท่านถามว่ามือที่ยื่นออกไปเนี่ย ที่สร้างสรรค์วัดสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาด้วยมือทั้งสองข้างเนี่ย เวลาเราตายลงไปว่าวันนี้พรุ่งนี้ฝ่ามือเนี่ยเอาไปได้ไหม ตอบมา บอกไม่ได้ครับข้อศอกเอาไปได้ไหม ไม่ได้ครับหัวไหล่เอาไปได้ไหมไม่ได้ครับ เอาแล้วตอนนี้ก็ตั้งเอาหัวเอาไปได้ไหมผมขนเล็บฟันหนังตอนนั้นแหละรู้สึกตัวก็ฟังท่านท่านบอกคิดตามนี้ แม้กระทั่ง ตับไตไส้ปอดกระดูกอะไรต่ออะไรทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายชิ้นเดียวก็เอาไปไม่ได้แล้วเราจะไปไหนเพราะร่างกายมันพังแล้วบอกจะไปนิพพานครับนั่นแหละเอาไปได้ไหม มือทั้งสองข้างและตัวทั้งตัวเอาไปได้ไหมเอาไปไม่ได้ บอกก็ มือนี่ยังเอาไปไม่ได้แล้วสิ่งที่ไกลกว่ามือคือภูเขาเนี่ย ภูเขาเนี่ยจะเอาไปได้แม้แต่หินก้อนเดียวไหมบอกไม่ได้ครับจำไว้นะลูกนะท่านบอกอย่างนั้นนะ ธรรมชาติเนี่ยเขามีอยู่ในโลก กฎของกรรมเขามีอยู่ของธรรมชาติ จะต้องถูกทำลายไปก็เป็นเรื่องของภูเขา เราเนี่ยจะต้องตายอยู่แล้วต้องไปนิพพานอยู่แล้วเราป้องกันเราสร้างสรรค์ได้เฉพาะสิ่งที่เราสบายใจเป็นกุศล คนมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะได้รับประโยชน์สุขจากสถานที่นี้กี่วันกี่เดือนกี่ปีเป็นเรื่องของซึ่งต้องผ่านไปหลังจากเราตายไปแล้วมันต้องมีจุดจบ จุดจบสำคัญของภูเขาลูกนี้ก็คือว่าเมื่อสิ้นศาสนา 5,000 ปีแล้วเนี่ย โลกเนี่ยมันจะร้อนกว่านี้ มันจะเห็นแก่ตัวมากกว่านี้ แล้วไป 6,000 ปีหมื่นปีแสนปีไปเนี่ยภูเขาโลกทั้งโลกเนี่ยจะลบราฆ่าฟันกันชนิดที่ ถูกทำลายทุกอย่างทำลายกันเองทำลายทุกอย่าง แล้วหนักๆเขาเรียกว่าหนักแผ่นดินแผ่นดินนี่ก็จะเปลี่ยนสภาพ สิ่งที่เป็นภูเขาเป็นแผ่นดินเนี่ยก็ จะเปลี่ยนสภาพ ถูกกดลงไปใต้น้ำกลายเป็นทะเล ส่วนที่เป็นทะเลที่เป็นปะการังซึ่งเป็นภูเขาเป็นความสวยงามอยู่ในใต้ทะเลก็จะปรากฏขึ้นมา บนพื้นโลก เปลี่ยนสภาพโลก เพราะสภาพของน้ำในทะเลกับข้างบนบกเนี่ย ตามภูมิศาสตร์ที่เรียนมาเขาบอกในน้ำเนี่ยมี3ส่วนโลกเนี่ยมีแผ่นดินมีส่วนเดียว เพราะฉะนั้นส่วนที่สวยงามก็จะขึ้นมาเพื่อรองรับศาสนาสมเด็จพระศรีอริยเมตไตร ก็ในเมื่อสิ่งทั้งหลายที่เห็นว่าสวยงามหนักๆเขาก็อยู่ใต้น้ำใต้ทะเลเปลี่ยนสภาพ ชีวิตเรากระดูกเราก็ไม่มีอะไรเหลือ โลกเขาก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามกฎธรรมชาติกฎธรรมดา กฎของพระศาสนาของพระพุทธศาสนาก็จะต้องมาดูแลชาวโลกให้เข้าถึงธรรมให้เข้าถึงพระนิพพาน เป็นช่วงๆของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ถัดไป เราเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของกาลเวลาเศษเสี้ยวหนึ่งของพื้นโลกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เศษชิ้นหนึ่งของเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกที่เกิดมาอาศัยหน่อยเดียวก็ดับไป วัดวาอารามที่เห็นว่าสวยงามสงบนี่ จะสวยสู้พระเชตวันได้ไหม สวยสู้บุพารามของแม่วิสาขาได้ไหม สู้ไม่ได้แล้วทำไมแล้วสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวนี้มองไม่เห็นแล้ว ยังไม่ทันเปลี่ยนพระศาสนาพระอารามที่สวยงามก็ไม่เห็นแล้วเหลือแต่ความทรงจำเหลือแต่พระพุทธศาสนาเหลือแต่คำสอนเพราะฉะนั้น คิดเสียใหม่ณบัดเนี่ยแกว่งแขนต่อไปแล้วก็คิดให้ดีว่าเราจะแกว่งแขนเราจะให้ใจอยู่ได้อีกกี่วันเชียว รีบทำใจให้เห็นสัจธรรมของโลกยอมรับกฎธรรมดาของโลกเขาอย่างนี้และเอาใจของเรารับกฎธรรมดาของข้างบนเข้าถึงข้างบนคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระนิพพาน กฎของศีลที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ใจที่ผ่องใสมั่นคงอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้นะแล้วก็คิดต่อไปให้ละเอียดให้นิมิตแค่นี้ให้ทีนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหลวงตามองภูเขาก็แกว่งมือบูชาคำสอนหน่อยหนึ่งเสร็จแล้วก็มองดูฝ่ามือมองดูข้อศอกมองดูอะไรก็มาถึงกายคตาสติ ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกนี่ไม่ใช่เราของเราแล้วเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็สลายไปตับม้ามไตลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่า มันสมองน้ำมูกเสลดน้ำลายน้ำเหงื่อน้ำตาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสิ่งเหล่านี้อาศัยห่อเข้ามาเหมือนห่อก๋วยเตี๋ยวห่อเกาเหลา เดี๋ยวก็สลายไปเดี๋ยวก็เน่าไปโยนทิ้งไว้ในโลกไปจะห่วงอะไรกับสิ่งเหล่านี้ ให้ตั้งใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราของเรา ค่อยๆคิดนะนี่ที่หลวงตาพูดเนี่ย พูดตามนิมิตที่ท่านประทานไว้ มันไม่ได้ลึกได้ซึ้งได้กระจ่างเหมือนคนเรียนบาลีมาเนาะ แล้วก็เอาแค่ความเข้าใจ แต่ใจของเราเนี่ยหลังจากร่างนี้ไปแล้วลึกยังไม่ทันหมดจากร่างนี้ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในสภาพเบื้องสูงในพระนิพพานให้จงได้ แล้วก็จะพ้นทุกข์ได้ จะสามารถชี้แจงเหตุผลให้ลูกหลานรุ่นหลังเข้าใจว่าสิ่งใดที่ไม่ควรยึด คือข้างล่างเนี่ยสิ่งใดที่ควรยึดคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระนิพพาน แล้วเราก็อยู่ตรงกลางๆขณะที่มีชีวิตอยู่มองข้างล่างก็ไม่ใช่เราเรามองข้างบนนั่นคือของเราสิ่งใจของเราจะไปสถิตอยู่ให้ทำให้ชำนาญอย่างนี้นะ แล้วเมื่อวัดเปิดแล้วค่อยมาชี้ให้ดูแล้ว สอนกันโดยละเอียดเป็นหลักสูตรอีกทีนะเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนลูกนะ